หรือมันเป็นความชั่วร้ายที่เราต้องยอมจำนนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับท่านปฐมพงศ์ครับ
ก็ตราบใดที่ทุกคนเนี่ย ยังไม่รู้จักว่าอะไรคือความพอเพียงเนี่ยพอเพียงในเรื่องของอ่า สิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจลาภยศสรรเสริญ ถ้าคุณไม่รู้จักพอเพียง คุณก็ต้องพยายามที่จะหากลโกงทุกวิถีทางที่ว่า คุณจะต้องให้ได้มากกว่านั้น ผมอยากจะพูดว่า คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณอาจจะเป็นได้ แต่เมื่อคุณเป็นแล้วเนี่ย คุณได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไหม เหมือนอย่างที่โอบามาเนี่ยเขาได้พูดไว้ณวันที่ว่าเขาได้เป็นประธานาธิบดี เขาบอกเขาก็ดีใจที่เขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาได้เป็นแล้วแต่สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้ตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ไอ้พวกนี้มันคิดกันไหมมันไม่เคยคิดเลยมันรู้อย่างเดียวว่า ยังไงก็ต้องเป็นให้ได้เพราะว่า ผลประโยชน์มันรออยู่ข้างหน้าแล้วจากการโกงกินเพราะฉะนั้นณวันใดก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเขาคิดว่า เขาลงเลือกตั้งเนี่ยเขาคิดอยู่ในใจอย่างเดียวว่าผลประโยชน์ผลประโยชน์แต่เขาไม่เคยทุกข์เลยเขาไม่เคยนึกเลยว่าเอ๊ะทำไม ราษฎรที่ อยู่ตามเขื่อนต่างๆขอให้เปิดเขื่อนทำไมที่ดินต่างๆทั้งหลายแหล่ซึ่งทำนาไม่ได้ผลราคาข้าวตก คนพวกนี้ไม่เคยคิดเลยคิดอย่างเดียวว่า เห็นแล้วว่าทุกข์ยากมันเกิด เมื่อทุกข์ยากมันเกิด ผลประโยชน์มันจะตามมาเพราะฉะนั้นเอาความทุกข์ยากของประชาชนเป็นตัวตั้ง เพื่อที่ให้ได้ประโยชน์จากการที่ว่าตัวเองจะได้ประโยชน์จากเอาจากการที่ว่า เห็นว่าความทุกข์ยากของประชาชนสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้มันคิดกันแบบนี้บ้านเมืองถึงค่อยๆย่อยยับลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น พรรคการเมืองเนี่ย โดยชื่อของมันเนี่ยมันก็ดีแหละนะฮะ แต่ว่าเมื่อมีคนไม่ดีมาอยู่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ พรรคการเมืองก็ เสียหายไปเรื่อยๆ พรรคประชาธิปัตย์ณวันที่ว่าพวกท่านเนี่ย หลายๆคนก็รักชื่นชมชื่นชอบก็ดี ผมก็เห็นด้วยบางระยะดีแต่ในระยะนี้ผมเห็นว่า พรรคนี้มันไม่ได้ช่วยกู้ชาติบ้านเมืองแล้วมันไปไม่รอดเพราะฉะนั้นเอาไว้ไม่ได้ ยังมีคนดีๆอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์อีกหลายคนแต่คนพวกนี้ โกงไม่เป็น กินไม่เป็นเงินไม่มีก็จึงสู้กับไอ้พวกที่มันโกงกินไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเผื่อว่าท่านยังเหลืออยู่ ยังเป็นเชื้อให้อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ ก็เท่ากับว่า ท่านร่วมมือให้คนที่มันขี่พรรคประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยโกงชาติบ้านเมืองด้วย คิดสมัยแล้วก็ถอนตัวออกมาซะไม่สายเกินไป
ให้ลาออกมาสู้กับประชาชนดีไหมครับท่านปฐมพงศ์ครับ
ก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละ ทำแบบเดียวกับที่ว่าอาจารย์สมเกียรติได้ทำเห็นไหมครับ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์สมเกียรติได้ทำ และเสร็จแล้วไอ้พวกที่บ้าอำนาจมีอำนาจโกงกินอำนาจมันกดดันอาจารย์สมเกียรติยังไงผมอยากจะพูดได้ว่า คนในพรรคทั้งหมดในพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดนะครับในพรรคทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าอาจารย์สมเกียรติจะมีอา อายุการเป็นสสได้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเอาความดีมาชั่งกันแล้ว คุณชวนก็เทียบกับอาจารย์สมเกียรติไม่ได้ ผมยืนยันเลย เพราะอะไร ไปศึกษาประวัติศาสตร์ดูแล้วจะรู้ แต่อาจารย์สมเกียรติ เข้ามาเป็นสส รายชื่อก็เพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์อยากจะมีสสในภาคอีสาน
อยาก
แต่อย่างไรก็ตาม
อยากจะใช้อาจารย์สมเกียรติเป็นเครื่องมือหาเสียงครับพี่น้องในการเลือกตั้งเที่ยวนั้น
อย่างไรก็ตาม ขอให้พวกเราจำไว้ด้วยว่า คนเราเนี่ยเมื่อมันดีมาแล้ว มันก็เสียได้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องคอยกำกับดูแลไม่ใช่ว่า ห้าปีข้างหน้าถ้ามันหยุดการเลือกตั้งไป แล้วมี คนซึ่งเราคิดว่าดีเนี่ยขึ้นมาใหม่ เราต้องกำกับดูแลให้ชัดเจนว่า
ออกแบบ
อย่าให้พวกนี้นี่อย่าให้พวกนี้มันดีแตก
ออก การเมืองที่เลวร้าย
ให้ช่วยกันเอาดูแลใจใส่นะครับ
เลือกตั้ง
สำหรับ
เลือกตั้งแต่ไม่ใช่เลือกพวกมึง
พรรคการเมืองอื่นๆก็เช่นเดียวกันผมก็คิดว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดี ก็ขอให้เอาใจใส่เช่นเดียวกันว่าวันนี้ประชาชนออกมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่าคิดว่ามีเฉพาะตรงนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า เสียงไปถึงตรงไหน ภาพไปถึงตรงไหนเอกสารไปถึงตรงไหนเขารู้ว่าความจริงคืออะไรและวันที่ว่า เขาทนไม่ได้ เขาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วเขาจะออกมาทันทีมันไม่ใช่เป็นแสนครับเป็นล้านล้าน เพราะที่เราพูดมานี่ มันไม่ได้พูดเพื่อตัวเราเองเลย แผ่นดินนี้ สิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของชาติในวันนี้มันไม่ใช่ของเรามันเป็นของชาติของแผ่นดินสำหรับลูกหลานต่อไปในอนาคต สำหรับกองทัพ วันนี้ การแสดงออกของผู้บัญชาการทหารบกดีแล้ว ดีขึ้นมาอย่างน้อยสุดก็พอที่เห็นว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนได้แต่อย่างไรก็ตาม ผมยังอยากจะให้ ไม่ใช่เฉพาะผู้บัญชาการทหารบกเท่านั้น ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศ คุณต้องออกมาด้วยเพราะว่าคุณมีกำลังติดอาวุธอยู่ในกำมือคุณกินภาษีของพวกเรา อยากจะพูดให้ฟังนักหนาน้องๆเอ๋ย ชีวิตหนึ่ง ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติรับราชการแล้วว่า เป็นปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นผู้บัญชาการทหารสุด เป็นผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ อยู่จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ เกษียณอายุราชการเพราะหนึ่ง ครบ อา อายุ ตามการรับราชการหรือ ต้องออกจากราชการไปเพราะว่าทำให้ไทยเสียดินแดนณวันนี้ถ้าเผื่อว่า น้องๆ ทั้งหลาย พี่อยากจะดูนักว่า ถ้าน้องมายืนข้างประชาชนเนี่ยตามที่เราช่วยกันรักษาแผ่นดินไทยเนี่ยอยากจะดูนักว่า ไอ้รัฐบาลชุดไหนมันจะกล้าปลด ออกมายืนเลยว่าโอเค ตกลงแล้วครับ ประชาชน ชัดเจนจากข้อมูลที่ให้มา ชัดเจนจากการเคลื่อนไหวเชิงรุกของ นานาชาติเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติในอ่าวไทยชัดเจนเกี่ยวกับการหยามหมิ่นหยามเกียรติของฮุนเซนเพราะฉะนั้น รับไม่ได้ผมออกมาว่าวันนี้ยืนข้างประชาชนเพื่อให้เขารักษาแผ่นดินไว้ให้ได้ ตรงนี้แหละแล้วผมอยากจะรู้ว่า นายกอภิสิทธิ์ นายสุเทพ ถ้าคุณออกมาตำหนิผบ.เหล่าทัพผบ.สูงสุดหรือปลัดกระทรวงกลาโหมที่ออกมาพูดเช่นนี้แล้ว ผมจะไปยืนด่าคุณที่หน้าบ้านเลยบอกไอ้ระยำ เพราะทหารของผมซึ่งเป็นน้องๆเนี่ย เขารักชาติรักแผ่นดินตามที่ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลและถวายสัตย์ปฏิญาณไปแล้ว ถ้าคุณออกมาตำหนิพวกเขาที่เขาแสดงออกเช่นนี้ คนอย่างพวกคุณนี่แหละ อย่าคิดนะว่าณวันนี้ เราไม่มีกำลังเรามีกำลังใจเป็นสำคัญและก็สิ่งสำคัญที่สุดคือว่า เรามีความกล้าหาญเรามีความเสียสละที่ว่า วันนี้ถ้าเผื่อว่าคุณทำร้ายน้ำใจของทหารที่รักชาติและแผ่นดินแล้วเนี่ย ชีวิตผม ก็สละให้ได้และผมอยากจะดูนะว่าถ้าวันที่ผมพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุข อยากจะทำให้ นายอภิสิทธิ์นายสุเทพหรือใครก็แล้วแต่ที่ ทำร้ายกองทัพที่แสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการรักษาแผ่นดินแล้วเนี่ย ผมอยากจะดูนะว่า คุณจะฆ่าผมด้วยวิธีใด แต่ผมทำแน่ถ้าเผื่อว่าน้องๆเกิดความชัดเจน พลเอกกิติพงษ์เกตโกวิท ปลัดกระทรวงกลาโหม เตรียมทหารรุ่นแปดรุ่นน้องผมอาวุโสที่สุด พลเอกทรงกิติจักรบาทเตรียมทหารรุ่นสิบ พลเอก พลพลเรือเอกกำพรผู้วิรัน เตรียมทหารรุ่นสิบ พลเรือพลอากาศเอกอิทธิพรสุขวงศ์เตรียมทหารรุ่นสิบเอ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเตรียมทหารรุ่นสิบสองรุ่นน้องผมทั้งสิ้น ทั้งห้าคนนี่ เดินเข้ามาข้างหน้า ออกทีวีอย่างที่อนุพงศ์เคยกล้ามาครั้งหนึ่งออกทีวีเลยและยืนยันว่า รับไม่ได้ กับการปล้นแผ่นดินชาติ ปล้นผลประโยชน์ของชาติโดยอาศัยระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้น กลับตัวกลับใจสมัย แล้วก็ เดินไปพบนายกรัฐมนตรีหรือว่า รัฐมนตรีหรือว่ารองนายกฝ่ายความมั่นคง นายสุเทพ ให้ดำเนินการก่อนที่ ทหารทั้งหมดจะมีความรู้สึกว่า เราจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามที่ ถวายสัตย์ปฏิญาณไว้และก็ ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพลไว้และขอเรียกร้องไว้ด้วยว่า เมื่อ นายทหารที่ผู้ใหญ่พวกนี้เนี่ยแสดงบทบาทมาอย่างนี้แล้ว ให้พลทหารไล่กันขึ้นมาถึงว่าพลเอก คนสุดท้ายในกองทัพบกอัตราจอมพลอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเป็นปึกแผ่นว่าต้องหนุนเขาเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่ใช่ว่าหัวหดอยู่อีกถ้าบอกว่านายคุณออกมาอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้น เรียกร้องให้เขาได้ดำเนินการ สำหรับเมื่อกองทัพได้ดำเนินการเช่นนี้แล้วต่อไปกกต กกตให้คมช.ซึ่งเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้คมช.ตั้งแต่ พลเอกสนธิบุญรัตน์กลินเนี่ยซึ่งแต่งตั้งกกตมาเนี่ย โอกาสทำความดีมาอีกครั้งหนึ่ง ไปพบกกตผู้นี้ท่านบอก ท่านลาออกแล้วเถอะ ผมตั้งท่านขึ้นมาเพราะหวังว่าจะให้มันดีแต่เมื่อมันไม่ดีลาออก นายวิชาติลาออก วิสุทธิ์ลาออก คุณสดศรีแสดงเจตนารมณ์ออกไปแล้ว ประพันธ์คุณประพันธ์นายกนิตลาออก
ครับ
เรื่องพวกนี้ก็อยากจะดูหน้าไอ้สุเทพนะว่า จะเลือกตั้งยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเรียกร้องมานี่ บางทีต้องต้องมีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะเรียกมันนะไอ้อ้ายเอ้ยแต่แต่ก็มีความคิดว่า มันก็สมสมแล้วความชั่วของมันต้องเรียกอ้าย เพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คำพูดของคุณเนี่ยเป็นนายคุณนะ นายกอภิสิทธิ์ นายสุเทพคำพูดเป็นนายคุณเพราะฉะนั้น ให้พวกเราจำไว้ด้วยว่าวันที่มันไม่มีอำนาจ อย่างน้อยสุดก็ ให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะใช่ไหมไม่ต้องไปถึงกระถมน้ำลายใส่หรอกแต่ให้มองด้วยสายตาเย็นๆว่าเป็นยังไงล่ะไอ้ความชั่วที่คุณก่อไว้
ครับ
มันอย่าไปลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่ปุ๊กครับสั้นๆครับนาทีเดียวครับเชิญฮะ มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องครับข้อคิด
ค่ะก็ ฝากสั้นๆเลยนะคะว่าที่โชว์เนี่ยนะคะหลายทางทีวีก็คงจะปรากฏออกไปแล้วนะคะพี่น้องที่นี่พี่น้องที่บ้านพี่น้องที่ยังอยู่ใน กองทัพนะคะพี่ในกองทัพที่แม้จะเกษียณไปแล้วนะคะพี่ก็เป็นราษฎรอาวุโสของประเทศไทยนะคะ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ดูรายการอยู่ไม่ว่าจะทีวีนี้วิทยุโทรทัศน์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะกลับมาถามใจตัวเราเอง นะคะว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องที่มาอยู่ตรงมัคควานด้านขวาคือ ใจกลางของการบริหารประเทศนะคะ ตึกแดงเนี่ยมีที่มานะคะตึกแดงเป็นตึกของนักเรียนโรงเรียนนายร้อยนะคะเป็นตึกที่ดูแลเรื่องความมั่นคงและรัฐบาลเอามาใช้เป็นที่ทำการของรัฐบาลในการปกครองประเทศนะคะตึกด้านซ้ายเป็นทางนี้เป็นกระทรวงศึกษาธิการที่ให้การศึกษากับพี่น้องประชาชน วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทวงคืนประเทศไทยนะคะแล้วดิฉันขอเรียกร้องให้ พี่น้องนะคะทั้งพี่และน้อง ทั้งเพื่อนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะให้ท่านเนี่ยลุกขึ้นมาประสานมือประสานใจกันและเรียกร้องกลับคืนเรามีเวลาเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะคะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งและกกต.ทั้งห้าท่านนะคะเราเคยทำงานด้วยกันมาเคยสอนหนังสือด้วยกันมาเคยออกแบบประเทศไทยด้วยกันมาวันนี้ขอกลับมาออกแบบประเทศไทยใหม่ค่ะแล้วก็ขอเป็นออกแบบประเทศไทยที่ต้องรองรับแผ่นดินนี้และก็เป็นประเทศไทยที่เป็นแผ่นดินที่คนไทยทุกคนร่วมกันออกแบบค่ะ
ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับปรบมือให้กับท่านพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขนะครับประธานองค์กรอุณาโลมครับอีกท่านหนึ่งนะครับดรรัตนาพรธรรมโกศลครับขอบพระคุณครับ